สวัสดีครับ สตางค์ทอง สตางค์ทองชห้าพยัคฆ์ครับ
วันนี้เจอกับใครครับ
ก็สมานชัยครับ ที บี เอ็ม ยิม
เคยชกกันทีนี่
ครับ
ที่อ้อมน้อยมานะ
ใช่ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
วิกัดเท่าเดิมครับ
เท่าเดิมนะวันนั้นแพ้เข้ามาใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
แต่วันนั้นยังไงแพ้ลูกไหนจังหวะ
ก็ เป็นเบียดครับ
นะ
คาใจ
วันนั้นกลางวัน
ครับ
เราไม่ชินแต่วันนี้ตอนเย็นนะนะเวทนี้โอเคไหม
ครับผม โอเคครับ
เราสไตล์ยังไงมวย
ก็ บูครับ
ได้หมด
ได้หมดครับ
เราสูงกว่าเขาไม่ถ่ายรูปยังเมื่อกี้
ยังครับ ยังไม่ได้
ที่ที่ถ่ายรอบที่แล้วใครยาวกว่า
ผมครับ
เราเท่าไหร่ยาวกว่าเขานะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ครับ ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบกว่าครับ สิบเจ็ดครับ
ล่าสุดผลงานเป็นไงแพ้เขาชนะที่อ้อมน้อย
ก็ ใช่ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นสองไฟเป็นไง
ชนะสองครับ
อ่าร้อยยี่สิบห้าหมดเลยนะ
ครับ ครับ
เวทนี้โอเคไหม
โอเคครับ
ไม่เล็ก
ไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีครับ
ไม่ใหญ่ คุมกี่โลได้อ่ะ
อ่าสามสี่โลครับ
นี่เราชกมวยมาถึงร้อยไหม ถึงร้อยนะ
ครับ
เราซ้อมอยู่ชห้าพยัคฆ์นะ
ใช่ครับ
น้ำหนักก็เช้ามาเกินไหม
มาเกินจุดสองครับ
สบายสบายนะซ้อมมากี่วันเบ็ดเสร็จนะ
ครับ ก็สองอาทิตย์กว่าครับ
วันนี้งัดอะไรไปสู้กับสมานชัยวันนี้
ก็บังแข้งบังเก็บอาวุธให้ดีครับ
อ่า แก้จากประสบการณ์ครั้งที่แล้วมานะเอาละเป็นคนจากจังหวัด
ใช่ครับ ศรีสะเกษครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะครับวันนี้
วันนี้เต็มที่ครับ ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจด้วยครับ
โอเคขอโชคดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับสมานชัยทีบีเอ็มยิมครับ
วันนี้เจอกับคู่ปรับเก่าอีกรอบกันนะวันนี้พิกัดเท่าเดิมไหม
ครับ เท่าเดิมครับ
ร้อยยี่สิบเท่าไหร่
เหลือยี่สิบห้าครับ
ว่าเช้ามาเกินไปเท่าไหร่
สองปอนด์ครับ
ตอนนี้รอบเดียวเลยนะ
ครับ
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะ
ครับ
แสดงว่าวันทำเรียบร้อยมาแล้วนี่
ใช่ครับ
ไปกินมาแน่นอนเลยอ่ะซ้อมอยู่ทีบีเอ็มยิมมากี่วันรอบนี้เอา
ครับ ก็ยี่สิบกว่าวันครับ
ยี่สิบกว่าวันเราเป็นมวยประเภทยังไง
ฝีมือครับ
ฝีมือด้วยเปิดเกมด้วยนะกับสตางค์ทองชกมาครั้งวันนั้นก็มีอะไรบ้างที่เห็นเนี่ย
ครับ มีมีเข่าครับ
เราเราเตี้ยกว่าเขาไหม
เรียกว่านิดๆครับ
เตี้ยกว่านิดนึงเราสูงเท่าไหร่เอา
ร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆครับ
หกสิบครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้ยี่สิบสี่ครับ
นี่ชกมวยมาถึงร้อยห้าสิบไหม
ก็
ใกล้เคียงไหม
น่าจะเกินนะ
เกินนะ
ครับ
ล่าสุดเราไปชนะเขาที่อ้อมน้อยนะ
ครับ
แล้วก็อีกสองไฟเราไปชกที่ไหนมา
ชก แพ้หัวกระดอนแล้วก็แพ้ฉลามขาว
แพ้มาสองแล้วก็กลับมาแจ้งเกิดกับไอ้สตางค์ทองวันนี้กลับมาเจออีกรอบหนึ่ง
ครับ ครับ
เวทเท่าเดิม
ครับ
งัดอะไรไปสู้กับสตางค์ทองอีกรอบวันนี้
ก็ไปตามเกมครับไปเรื่อยๆ
ค่อยๆนวดไป
ครับ
แล้วแต่จังหวะนะ
ครับผม
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
สตูลครับ
สตูลอ่ะฝากแฟนคลับหน่อยเชียร์สตูลนะครับ
ครับ ฝากพี่น้องชาวสตูลช่วยเชียร์ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคสวัสดีครับผม
ครับ
อ่า